สวัสดีครับ วันนี้เรามีสัตว์มากมายมารีวิวเลยนะครับ โอ้โหเต็มไปหมดเลยดูสิ วันนี้เราอยู่ที่สวนน้ำเดอะรีสอร์ท waterpark สวนผึ้งนะครับ เป็นสวนน้ำแห่งหนึ่งครับที่ บรรยากาศดีดีนะครับ แล้ววันนี้แดดก็ไม่ค่อยมีนะครับวันนี้เราจะมาเล่นสัตว์ให้ น้องๆได้ดูกันนะครับนี่อันนี้เรียกว่า dog สุนัขนะครับ yellow dog สุนัขสีเหลือง one two three let's go นี่ ดึ๊บ stop หาง นี่ อุ้ย นี่ pink dog สุนัขสีชมพู buffalo buffalo ไป buffalo เหมือนจะเริ่มมืด horse ม้า green horse Cow วัว No dinosaur Tyrannosaurus
สามตัวต่อได้บาทเท่าไหร่
โอ้โห elephant ช้าง โอเคสำหรับนี้ลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย